ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกา จูน เพ็ญชุลี พร้อมด้วยทนายความส่วนตัวได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี โดยมีความเคลื่อนไหวจากเฟซบุ๊กทนายเมียหลวงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ที่ได้โพสต์ข้อความว่ามาเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกค่าเสียหาย สิบ ล้านบาทตามนัดหวังว่าจะได้เจอ จะได้คุย โดยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทนายพัฒน์ทนายความจูน เพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องดัง หนุ่มกะลา โพสต์แจ้งความคืบหน้ากรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจากสาวคู่กรณีมือที่สามว่า พรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณจูนจะเดินทางมาจัดการเรื่องเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทเอง ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณจูน วัย สี่สิบสอง ปี Happy Birthday ด้วยนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวยที่ไม่ต้องพยายามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายชายพัฒน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวงขณะที่จูนได้แชร์โพสต์ของทนายความพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าแล้วเจอกันค่ะโดยจูนยังได้โพสต์ภาพวันเกิดทำบุญถวายภัตตาหารเพลแล้วยังโพสต์ภาพกับเค้กวันเกิดและน้องมิวลูกสาวพร้อมข้อความขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยว่าขอขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะขอให้พรนั้นกลับไปถึงทุกคนเช่นกันค่ะปีนี้ถึงจะมีเรื่องปวดหัววุ่นวายใจแต่ไม่ทุกข์ใจแล้วค่ะอะไรจะเกิดก็เกิดปล่อยให้มันเป็นไป ความจริงและความถูกต้องจะคุ้มครองเราเอง ส่วนใครจะพูดเรื่องไม่จริงใส่ร้ายป้ายสียังไงก็ไม่สนใจไม่ขอรับนะคะ ขอให้ย้อนกลับไปที่ตัวคนพูดละกันเนกอะไรดีๆขอเก็บไว้อะไรร้ายๆขอเชิญผ่านไปป้ายหน้าเลยนะคะ มามีจูนในวัย สี่สิบสอง ปีไม่ขออะไรมากขอให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงอยู่กับน้องมิวไปนานๆแค่นั้นเลยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอช ดี บี สี่สิบสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบเจ็ด ออก สองพันยี่สิบสาม